ดีนะทุกท่านในที่สุดก็ออกจากป่าแล้วนะทุกท่านเรา สองตัวเอ้ยสองคนเออหนึ่งคนกับหนึ่งตัว นอนรออยู่ในรถเปิดพัดลมเย็นเฉิม เราก็พากันนอนได้งีบหนึ่งแล้วนะทุกท่านไอ้หลงมันก็นอนตรงนี้นะทุกท่านเอาคางมาเกยขาผม ส่วนผมก็นอนเปรเมื่อกี้ ก็สบายใจเลยสองพ่อลูกนะ นอนรออยู่ในเปร ไอ้หลงก็นอนอยู่ข้างบนนะไม่นอนข้างล่างนะทุกท่านขึ้นไปนอนข้างบนมันวิวดีหรือเปล่าไม่รู้ เออมันเห็น กว้างดี แหมกลายเป็นที่นอนของไอ้หลงเลยข้างบนนี่ อืมนอนต่อไม่รอแล้วนะเออเอาเอานอนไปเออเอา นี่พากันนอนอยู่บนรถนะ คนบ้าเห็ดก็ ไม่รู้ได้เห็ดหรือเปล่า หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่อาจยายี อ่ะนี่ก็
อืม
สายเห็ดโทรมา
เออไอโวไอบืนให้
เดี๋ยวเราดูก่อนนะเห็ดที่หามาได้วันนี้
บ้านโคกกับป้อทำไมดังโคกนะแค่น่ะป้อป้อ บักกันไหนเกี่ยวฮะวะ
อืมเป๊ะละ
ห้ามให้ยีโซโคกเจ้ากี่
นี่ทุกท่าน
แพ้จะไม่เออจะมา
เห็ดที่หามาได้นะก็เต็มตะกร้าประมาณสักหกกิโลห้าโลหกโลนะ
ไม่เออจะมากี่
ประมาณนี้ประมาณห้าหกโล
ไม่เปะเยออนเหรอ
อืม นี่ครับท่าน
มาเลยฮีกับมือบุญเปาะเปาะ
ก็จะมีเห็ดเผาะ
ที่โคก
หนังแล้วก็เห็ดเผาะฝ้าย
หาโคโจพาย
ผสมกันนี่ นี่เป็นเห็ดเผาะหนังนะอันที่ไม่มีขนนี่
บื้อน่ะมวยก็ยังเสียเพาะพาย อืม เจะทำไมมือบุญ
นี่ก็คุยกับคนที่ไปหาเห็ดนะท่านประสานงานกันอยู่ว่าจะไปหาเห็ดกันที่ไหน
อ้าวว่าก็โทษแล้วปั่นก็เปาะ
หลง
ก็โทษแล้วเหรอ ปั่นห้วยหัวไป
หลง
ที่เหมาะบานบอน โอเคกัน
ไปทุกท่าน เดินทางกลับ
เออไปเดินนะเปิดทำไมบางอ้างเลยโปรเทียต่อหา มันก็ป้องก่อนนะโบ อ๋อ ลูกนางอาบน้ำตก ตกนะตกนั่งนั่งนั่ง
นั่งดีๆนะหมานะ เออนั่งดีๆ ระวังหมาตกนะ นั่งดีๆนะหมานะระวังตกนะ เข้าใจหรือเปล่า หมาอยากไปด้วยไปหาเห็ด
อืม
หมามันตกนะหมาน่ะ
ตรงยืนก็มีไม่ยืนนั่งลง
นั่งลงสิมันจะได้ไม่ตก ไม่อยากยืนมันว่า อ่าเดินทางกลับนะทุกท่านได้เห็ดเผาะมา มีเห็ดเผาะหนังแล้วก็เห็ดเผาะฝ้ายผสมกัน นะแต่ส่วนใหญ่จะมีฝ้ายนะหนังก็เดี๋ยวเอาไว้แกงกิน ส่วนเผาะฝ้ายก็เก็บเอาไว้คั่ว หรือไม่ก็ทำเป็น ผัดกะเพราอะไรแบบนี้ โอเคครับผมเดินทางกลับก่อนสวัสดีครับ